รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เคลน้ำมันเมล็ดองุ่นแคปซูล มีดีแฟชั่น และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ออกท่องนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ ร่วมเดินทางไปกับผมโอม hariharasutra คุณกำลังชม The Lost Empire สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ค้นหาประตูทวารหนทางสู่ขุมทองของเหล่าเทพเจ้า ในมายาเทวีปราสาท และเตรียมพบร่องรอยความยิ่งใหญ่ของวิหารบุปผารามที่หายสาบสูญไปนานที่นั่นซ่อนความลับอะไร ความเดิมสัปดาห์ก่อน ผมจากลาเทวนครพรัมบานัน เดินทางขึ้นเหนือตามแนวถนนโบราณ เพื่อค้นหาเบาะแสหนทางสู่สถานที่ซ่อนขุมสมบัติของเหล่าทวยเทพเจ้า ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเหมืองทองคำโบราณ ตามที่ข้อมูลทางธรณีวิทยาและปริศนากุญแจแห่งพรัมบานันชี้ตรงกันไปที่ภูเขาไฟเมราปี จากแผนที่ดาวเทียมจะพบซากโบราณสถานสี่แห่ง ตั้งเรียงรายไปตามแนวถนนโบราณเส้นนี้ โบราณสถานแรกที่ผมไปถึง เชื่อว่าคือวิหารมายาเทวี ตามที่ปรากฏในคัมภีร์เกรุลากะ ที่นี่ถูกสร้างเพื่อเป็นวัดในพุทธศาสนา นิกายมนตระวัชรยาน เปรียบได้ดังสวนลุมพินีวัน สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า แม้จะเป็นวัดที่ไม่ใหญ่โตนัก แต่กลับมีศิลปกรรมที่น่าสนใจ เช่นที่ปราสาทน้อยบริวาร มียอดชายคาเป็นสถูปเจดีย์ มีเชิงบันไดเป็นกนกม้วน ต้นเขาตัวเหงาตามวัดของชาวล้านนา อสูรหน้าการที่ยิ้มแย้มคาบมาลัยดอกไม้ในปาก โดยเฉพาะภาพสลักพระมาตาโพธิสัตว์ทั้ง สิบหก องค์ที่ปราสาทประธาน ถือเป็นผู้บริบาลเหล่าพระทยานิพุทธเจ้าตามความเชื่อในนิกายมนตรยาน คัมภีร์เกรุลากะกล่าวว่าอดีตการยอดวิหารหลังนี้เป็นสถูปเจดีย์สีทองอร่าม เรียงซ้อนขึ้นไปดุจปราสาททองของพระทยานิพุทธเจ้า ภายนอกนั้นประดิษฐานอดีตพระพุทธเจ้าที่ล่วงมาแล้วสามองค์ในภัทรกัปนี้นั่นคือ พระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ และพระกัสสปะ มีพระมาตาโพธิสัตว์ทั้งสิบหกแห่งสุขาวดีสวรรค์เป็นผู้คอยบริบาลโดยรอบนั้นคือพุทธมหาเกษตรทั้งสิบหกภูมิของจักรวาลแสดงออกผ่านวิมานน้อยทั้งสิบหก ศิลาเทพเจ้าพระกุเวนที่ค้นพบเพียงหนึ่งเดียวในวัดแห่งนี้อาจเป็นเบาะแสสำคัญสู่ขุมสมบัติและร่องรอยคราบทองคำในผนังปราสาทน้อยอาจยืนยันการมีจริงของวิหารทองคำในตำนาน คัมภีร์เกรุลากะยังกล่าวถึงซุ้มรัตนะอันวิจิตร สถานที่ประดิษฐานประติมากรทองคำอันล้ำค่า ของเหล่าพระทยานิพุทธเจ้าผู้ดูแลพุทธเกษตรทั้งสิบทิศ มีพระอาทิพุทธะ ผู้ให้กำเนิดพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งปวงทั่วจักรวาลเป็นประธานอยู่ภายในวิหารแห่งนี้ วิหารมายาเทวีปราสาททองคำในคัมภีร์เกรุลากะมีหนทางสู่อภิมหาสมบัติซ่อนอยู่หรือไม่ สิบเอ็ด ซุ้มรัตนะสถานที่ประดิษฐานพระทยานิพุทธเจ้าทองคำปัจจุบันจะเป็นเช่นไรไปชมกันเลยครับ ผมเดินขึ้นบันไดที่สลักเป็นมกรคายท่อนมาลัยไปสู่โถงปราสาทมายาเทวีวิหาร ตามตำนานเกรุลากะกล่าวว่าอดีตการพันปีก่อนนั้นวิหารหลังนี้มีหลังคาเป็นสถูปเจดีย์สีทองอร่ามเชื่อว่าอาจเป็นแผ่นทองคำที่ฉาบเคลือบศิลาไว้ หรือไม่ก็เป็นทองคำสัตตโลหะที่ตีหล่อขึ้นรูปเป็นสถูปเจดีย์ ดังนี้ภายในจึงควรมีลักษณะเป็นโดมทองคำอันงดงามเบื้องล่างที่ผนังทั้งสี่ทิศปรากฏซุ้มรัตนะอันวิจิตรนับได้สิบเอ็ดซุ้มทุกซุ้มประดิษฐานประติมากรทองคำเหล่าพระทยานิพุทธเจ้าสิบองค์ผู้คุ้มครองดูแลสรรพสัตว์ทั่วพุทธมหาเกษตรทั้งสิบทิศ มีพระอาทิพุทธปฐมศาสดาผู้ให้กำเนิดพุทธอาณาจักรและเหล่าพระพุทธเจ้าทั้งมวลเป็นประธานผู้ใดได้มานมัสการพระเป็นเจ้าในวิหารทองแห่งนี้คือผู้มีบุญตายไปจะได้ไปจุติในทิพยสวรรค์ของพระพุทธเจ้าทั้งสิบ คัมภีร์พุทธศาสนามหานิกายฝ่ายมนตรวัชรยาน กล่าวถึงพุทธเกษตรหรือทิพยดินแดนของเหล่าพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ สถานที่อันบริสุทธิ์น่ารื่นรม เต็มไปด้วยสภาวะทิพย์อันเป็นสุขนิรันดร์และในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มีพุทธเกษตรที่สรรพสัตว์ทั้งปวงควรตั้งจิตปรารถนาไปเกิดมากถึงสิบแห่งนั่นคือ ปุณดริก พุทธเกษตรแห่งความเมตตาอยู่ทางทิศเหนือมีพระอโมคสิทธิเป็นผู้ดูแล อภิรตี โลกที่ปราศจากโทสะบาปทั้งปวงอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือมีพระอักโสภยะเป็นผู้ดูแล สุทธิไวฑูรย์ดวงดาวสีน้ำเงินแห่งแก้วไพฑูรย์ สวรรค์ที่ปราศจากโรคภัยอยู่ทางทิศตะวันออกมีพระไพศาลยคุรุเป็นผู้ดูแลสุรัตนะโลกที่มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ มีพระรัตนจันทระเป็นผู้ดูแล รัตนเกษมพุทธเกษตรที่ปราศจากความยากจนตั้งอยู่ทางทิศใต้มีพระรัตนสัมภวะเป็นผู้ดูแล อโศกาดินแดนที่ปราศจากนรกและความโศกเศร้า อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้ มีพระอโศกาวิชยะเป็นผู้ดูแล สุขาวดีโลกธาตุอันบริสุทธิ์และน่าอภิรมย์พุทธเกษตรของพระอมิตาอยู่ทางทิศตะวันตก วิจิตรรัตนสาครดินแดนที่ปราศจากอกุศลพุทธเกษตรแห่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือมีพระธรรมสาครเป็นผู้ดูแล บริบูรณ์คันธละดินแดนแห่งความบริบูรณ์รื่นรมพ้นจากวิบากกรรมทั้งปวงเป็นพุทธเกษตรเบื้องบนมีพระสุวรรณรัตนะเป็นผู้ดูแล และสุดท้ายมณฑลเกษตรดุสิตสวรรค์แห่งความเป็นทิพย์ของพระเมตไตรโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าในอนาคต พุทธเกษตรทั้งสิบนี้ตั้งอยู่ในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขตครอบคลุมไปทั่วโลกธาตุต่างๆมีความหอมเป็นอมตะ มีพระอาทิพุทธพระพุทธเจ้าองค์แรกสุดผู้ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งสถิตในทุกอนูประมุขแห่งพุทธจักรวาล ภาพอดีตที่แสนจะยิ่งใหญ่ปัจจุบันเหลือเพียงซากความทรงจำ โดมหลังคาทองคำพังทลายสูญหายไปจนหมดสิ้น เหลือแต่เพียงตัวผนัง ที่ปรากฏซุ้มอันว่างเปล่านับได้สิบเอ็ดซุ้มคาดว่าคือซุ้มรัตนะ ช่างน่าเสียดายปฏิมากรทองคำของเหล่าพระทยานิพุทธเจ้าได้หายสาบสูญไปแม้ที่นี่จะไม่พบหนทางสู่สมบัติแต่ถึงอย่างไร ผมก็รู้สึกภูมิใจ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเยือนสถานที่สุดวิเศษในตำนานแห่งนี้ครับ ช่วงหน้ามีข่าวน่ายินดีเมื่อมีการค้นพบวิหารบุปผารามในตำนานที่หายสาบสูญไปกว่าพันปีอารามทองคำของกษัตริย์ไสเลนทราในอุทยานดอกไม้หอมพันปีจะมีอะไรไม่ควรพลาดครับ
The Lost Empire ช่วงที่สองสนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต นิวฟาวิทพลัส กลับสู่การเดินทางค้นหาประตูทวารสู่อุโมงค์สมบัติในราชอาณาจักรชวาเมดังนครแห่งมนตราทางเหนือของวิหารมายาเทวีมีการขุดค้นพบโบราณสถานเชื่อว่าคือปราสาททองคำในอุทยานของกษัตริย์วัดบุปผาราม ผมจากลาจันทิลำบุงวัดแห่งทุ่งข้าวขจีหรือก็คือมายาเทวีปราสาทตามที่ปรากฏในคัมภีร์โบราณหากคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาเยือนพรัมบานัน ลองหาโอกาสเดินต่อมาทางเหนือ แวะให้อาหารกวางทองของพระศิวะและมาสักการะขอพรสถานที่ซึ่งเคยสถิตพระทยานิพุทธเจ้าทองคำทั้งสิบแห่งมนตระวัชรยานเชื่อว่าทุกท่านจะไม่ผิดหวังเลยครับ จากจุดนี้แผนที่ดาวเทียมชี้ให้เห็นร่องรอยซากโบราณสถานที่เพิ่งมีการขุดค้นพบอยู่ด้านเหนือไม่ไกลนักห่างไปแค่ประมาณหนึ่งร้อยเมตร ผมเดินเท้าลัดเลาะไปตามแนวต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่นไม่นานก็พบซากฐานโบราณสถานขนาดใหญ่ที่กำลังมีการบูรณะขุดแต่งปัจจุบันที่นี่ถูกตั้งชื่อว่าจันทิบูบราหะ นักวิชาการคาดว่าน่าจะเพี้ยนมาจากบูรพารามหรือบุปผารามนั่นเอง เพราะมีการค้นพบหินศิลามีจารึกเล่าถึงพระราชศรัทธาของกษัตริย์องค์หนึ่งแห่งต้นราชวงศ์ไสเลนทรา กันปนายกถวายพระราชอุทยานสวนดอกไม้หอมของพระองค์สร้างเป็นอารามใหญ่ในพุทธศาสนา แม้ที่นี่จะพังทลายแทบไม่เหลืออะไรให้ได้ชมแต่ผมก็พบศิลปกรรมที่น่าสนใจ ทั้งช่อมาลัยเกียรติยศ และบัญชรซี่กรงดอกไม้รอบฐาน รางรินรูปมกรที่มีหงอนและเขาน้อยๆดูแล้วช่างคล้ายพญาลวง สัตว์วิเศษในตำนานแห่งการขอฝนของชาวล้านนาและแคว้นไทยใหญ่โบราณในพม่า ที่บันไดทางขึ้นเป็นมกรที่มีสิงโตตัวน้อยๆในปาก ที่น่าสนใจคือพญานาคด้านบน ซึ่งไม่ปรากฏให้เห็นในพรัมบานันเลย นอกจากนี้ยังมีเหล่าพระพุทธรูปศิลาหลายต่อหลายองค์ประทับบนฐานลายดอกไม้ กระจัดกระจายอยู่รอบฐานปราสาท จุดสังเกตคืองานแกะสลักประดับตกแต่งจะเน้นที่ลายดอกไม้เป็นหลักนี่อาจเป็นหลักฐานยืนยันของชื่อวิหารบุปผารามวัดแห่งอุทยานหลวงสวนดอกไม้ในตำนาน หากเป็นวิหารบุปผารามในตำนานจริงยิ่งน่าสนใจครับเพราะคัมภีร์เกรุรากะบันทึกไว้ที่นี่ไม่ธรรมดา และณใจกลางปราสาทปรากฏหลุมทรายขนาดใหญ่เป็นร่องรอยสู่คูหาลับใต้พิภพได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ คัมภีร์เกรุลากะกล่าวถึงมหาวิหารปราสาททองอันโออาของเหล่าพระทยานิพุทธเจ้าที่ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนบุปผาและอุทยานไม้หอมนานาพันธุ์คล้ายดังโลหะปราสาทของนางวิสาขาในสมัยพุทธกาล ศิลาปราสาทขนาดมหึมา มียอดหลังคาเป็นมหาสถูปใหญ่ล้อมไว้ด้วยเจดีย์บริวาร เรียงรายลดหลั่นเป็นชั้นดุจทิพยปราสาทสถูปเจดีย์ทั้งสิ้นล้วนฉาบด้วยทองคำ ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน ภายในคือพุทธิวิหารสถานที่ประชุมของเหล่าทยานิพุทธเจ้า มีทั้งศิลาและทั้งที่เป็นทองคำ มากมายรายล้อมในห้องนับได้เป็นร้อยเป็นพัน มีพระอาทิพุทธะหรือพระมหาโลจนะพุทธเจ้าปฐมผู้ให้กำเนิดพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์และทุกสรรพสิ่งทั้งปวงในจักรวาลปรากฏเป็นประธานในร่างทองคำอันล้ำค่าสูงใหญ่มหึมาเพียบพร้อมด้วยรัตนมณี สถิตท่ามกลางพระทยานิทั่วทั้งจักรวาล น่าเสียดายที่ปัจจุบันที่นี่เหลือเพียงซากฐานศิลาเท่านั้นนักขุดค้นยังแปลกใจที่ไม่พบเครื่องหลังคาแต่อย่างใด คาดว่าคงผุพังหรือถูกหลอมเอาโลหะที่ฉาบไว้ออกไปจนหมดสิ้นแต่ที่น่าสงสัยณใจกลางห้องปรากฏหลุมสี่เหลี่ยมที่บรรจุทรายจนเต็มจากการสอบถามพบว่าเดิมหลุมนี้ลึกไปถึงพื้นด้านล่างใต้ฐานแต่ยังไม่อาจขุดสำรวจต่อได้ทิ้งให้เป็นปริศนาขบคิดต่อไป จากจุดนี้เจ้าหน้าที่แนะนำให้ผมเดินทางต่อขึ้นไปทางเหนือเข้าใกล้ภูเขาไฟมือราปีไปทุกขณะ ใช้เวลาไม่นานนักพาปราสาทขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายพรัมบานันก็เผยโฉมอยู่เบื้องหน้าชาวชวาเล่าว่านี่คือมหาวิหารแห่งการหยั่งรู้สถานที่ประลองปัญญาเชื่อว่ามีบททดสอบปริศนาสู่ขุมทรัพย์ลายแทงสมบัติของเทพเจ้าซ่อนอยู่ มันชูศรีคฤหปราสาทปราการด่านทดสอบของพระมันชูศรีเทพเจ้าแห่งชาวปัญญาปริศนาสู่ประตูทวารขุมทรัพย์สมบัติทวยเทพโบราณซ่อนอยู่ในวิมานใดวันเสาร์หน้า ห้าโมงครึ่งไม่ควรพลาดชมครับ
The Lost Empire ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ First Drug มุมมองในวัดที่งดงามจนคุณต้องแปลกใจรออยู่แล้วครับกับ Lost Temple วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืมสัปดาห์นี้ขอพาทุกท่านมาชมสถาปัตยกรรมแบบพม่าผสานวัฒนธรรมชาวไทยใหญ่ณวัดพระนอนจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นโดยเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอน ทั้งเป็นสถานที่บรรจุอัฐของเจ้าเมืองแม่ฮ่องสอนทุกพระองค์ เมื่อมาถึงจะพบโบสถ์เก่าแก่และเป็นหนึ่งในจำนวนโบราณสถานแบบไทยใหญ่เพียงแปดหลังในภาคเหนือ ที่กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนไว้มีสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ที่งดงาม เห็นได้จากหลังคาที่เป็นเรือนยอดทรงปราสาทซ้อนกันถึงสามชั้น ฉลุลายโลหะตกแต่งเชิงชายและจั่ว ส่วนยอดนั้นประดับฉัตรสีทองดูอร่ามตา ใกล้กันคือรัตนเจดีย์สีทับทิม ซึ่งเป็นเจดีย์เจ็ดชั้นมีพระพุทธรูปศิลปะพม่าประดิษฐานอยู่โดยรอบ แต่ละองค์ล้วนประทับในท่าอิริยาบถที่แตกต่างกัน ทางเข้าเจดีย์มีช้างเอราวัณที่งดงามถึงสองตน ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าสี่พระองค์ เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ข้างกันคือพระพุทธรูปศิลปะพม่าขนาดใหญ่ และประติมากรรมสิงห์พม่าขนาดมหึมาถึงสองตน นั่งหันหน้าไปทางตัวเมืองแม่ฮ่องสอน สิงห์คู่นี้มีลักษณะที่แปลกตากว่าที่ใดๆเล่ากันว่าพญาสิงหนาถราชาและพระนางเมียเป็นผู้สร้างขึ้น อีกสิ่งที่น่าสนใจและไม่ควรพลาดนั้น คือการมาสักการะขอพร องค์พระพุทธไสยญาติที่ประดิษฐานภายในโบสถ์ของวัด เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐสอปูนแบบพม่าที่มีความงดงาม สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยพญาสิงหนาถราชา ถือเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และมีความเก่าแก่
สำหรับสิ่งท่องเที่ยวภายในวัดพระนอนนั้นก็มีอยู่หลายจุดด้วยกัน นอกจากองค์พระนอนที่สร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า พศสองพันสี่ร้อยสิบแปด แล้วก็ยังมีพระบัวเข็มคู่หรือว่าพระเจ้าห้าพระองค์ อันนี้ก็ได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดพระนอนก็ขอเชิญคณะศรัทธาท่านทั้งหลายได้มากราบมาไหว้มาบูชาองค์พระนอนแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในวัดพระนอนโดยทั่วกัน
หากท่านใดที่สนใจหรือมีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวแม่ฮ่องสอน ผมขอแนะนำให้มาชมความงดงาม และกราบสักการะขอพรพระพุทธรูปคู่เมือง ณ วัดพระนอนกันนะครับ Herb for Health สัปดาห์นี้มีเคล็ดลับเพื่อผิวสวยอ่อนเยาว์เป็นอมตะมาฝากกันครับ
โอ้ยโอ้ยน้องเบลเยียม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าอุ้ยเดี๋ยวนี้ส่องกระจกด้วยเหรอเอ้าแล้วไม่กลัวหน้าตัวเองเหรอ
เฮ้ย พี่หนุ่ยแรงอ่ะแรงตลอดเลยอ่ะ ประเด็นคือเครียดมากอย่าไปบอกใครนะ
อะไรอ่ะ
ที่ส่องกระจกนี่ไม่ใช่หรอกช่วงเนี้ยดูเหมือนแบบหน้าแก่ๆไปค่ะพี่เออหน้าแก่เลยอ่ะเครียด
อ๋อเหรอ พี่ว่าไม่ใช่เพราะช่วงนี้นะพี่ว่าทุกช่วงอะนะเราอะ
เหรอ พี่หนุ่ยนี่รอบสองแล้วนะ
แหมเบลเยียมพี่ล้อเล่น
โอ้โห
นี่เอางี้ไหมถ้ากังวลนักนะเดี๋ยวพี่จะไปถามพี่โอมให้เอาไหมว่า
โอ้
กินผลไม้อะไรถึงจะทำให้หน้าดูสดใส
เออใช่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 งั้นไปถามพี่โอมดีกว่าพี่โอมคะมีผลไม้หรือว่าอะไรที่แบบช่วยหนอบหน้าตึงใสเปียๆได้บ้างไหมคะหืม
ขอบคุณครับน้องเบลเยียมที่ส่งคำถามมาถูกคนครับ คุณผู้ชมนะครับ ใครที่อยากชะลอความแก่ชรา วันนี้ผมมีทับทิมมานำเสนอครับ ทับทิมเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามิน อี วิตามิน ซี และกรดโฟลิกครับ สารเหล่านี้ช่วยต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างใส และยังช่วยป้องกันแสงแดดแสง ยู วี ได้ดีทีเดียว วันนี้ผมมีเคล็ดลับบำรุงผิวจากทับทิมมาฝากครับ เพียงนำหนึ่งผลสดของทับทิม คั้นเอาแต่น้ำผสมน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา ชโลมผิวหน้าทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีผิวพรรณที่อ่อนเยาว์ขาวกระจ่างใส และเยาว์วัยเป็นอมตะครับ จุๆคุณผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนฟังทางนี้เลยครับ ในทับทิมมีสารที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนคุณได้ และยังช่วยให้ห่างไกลจากปัญหาฝ้ากระและจุดด่างดำครับสุดยอดเลยจริงๆกับทับทิมผลไม้ที่ไม่ธรรมดาครับ คุณประโยชน์ที่มากมายซะขนาดนี้ เห็นทีคงต้องซื้อทับทิมมาติดตู้เย็นกันแล้วครับ
The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ พาผู้โชคดีเที่ยวเจ็ดแดนในฝัน ชมสิ่งมหัศจรรย์ต่างแดน ไปกับแพ็กเกจทัวร์พร้อมที่พักสุดหรู คลิกเลยที่เว็บไซต์และ Facebook
มาช่วยผมไขปริศนาค้นหาสมบัติเทพเจ้าในใหม่สัปดาห์หน้านะครับ กับ The Lost Empire เวลาใหม่ทุกวันเสาร์ห้าโมงครึ่งครับผม ส่วนของรางวัลใหญ่สัปดาห์นี้ก็คือภาพบาติกด้านข้างนี่เลยครับ เป็นภาพวิหารแห่งทุ่งข้าวขจีโบราณ จากศิลปินชาวชวาชื่อดังครับ เชื่อว่าติดบ้านไว้จะทำให้มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้นนะครับ ส่วนผู้โชคดีอีกหนึ่งร้อยท่าน รับของขวัญจากอินโดนีเซียกันเลยครับผม มาที่คำถามเลยดีกว่า สัปดาห์นี้มีอยู่ว่า จันทิลำบุงนั้นมีความหมายว่าอะไรครับ หนึ่ง วิหารแห่งทุ่งข้าวขจี หรือ สอง โรงเรียนที่น่าอยู่ ทราบคำตอบแล้วรีบส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้เลยนะครับ ส่วนท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพ เขียนมาสอบถาม Herb for Health กันได้ครับ ท้ายนี้ผมขอขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มขอขอบคุณครีมลองกานอยด์ สวัสดีครับ